ไอริน เอพริลเหลือแค่เธอสองคนนี่นะ มีเรื่องมีราวกันอีกแล้ว ครั้งนี้ถึงกับตบตีหยุมหัวกันต่อหน้าครู ไร้ความยำเกรงแบบสุดๆ ครูไม่อนุโลมให้อีกแล้วนะ เธอสองคนน่ะ มีอะไรจะพูด เอ้ย พูดไหม
เออ
เอาละไม่มีก็ดีละ เอาข้าวอะไรดีนะ เอาผัดกระเพรา
เอากระเพราไก่ไข่ดาว2 ฟองค่ะ
ได้จ้ากระเพราไก่นะ รอแป๊บครึ่งชั่วโมง อะไรเนี่ยแซงคิวเฉยเลย นี่วันนี้ฉันต้องรีบกลับก่อนนะ มีธุระต้องไปทำงานพิเศษนะไปล่ะ
อ้าวเฮ้ยหนีเวรแบบนี้เอาเปรียบกันแน่ งานพิเศษอะไรฉันไม่สนใจหรอกนะ ฉันจะไปฟ้องท่านเปาเอ้ยฟ้องครูเลยคนอย่างเธอเนี่ย
ฟ้องก็ฟ้องไปสิฉันก็ไม่สนเหมือนกันล่ะ
เฮ้ยสายแล้วเหลือแค่30 วิหลบหน่อยวิ่งช้าก็หลบไปแซ่
หน่อยฉันต้องถึงก่อน
หลบเว้ย
<laughs> ความสุขในยามเช้าของฉันก็คือการได้เห็นเด็กๆวิ่งดิ้นรนมาเข้าแถวให้ทันแต่ไม่ทันเนี่ยแหละนู่นมาแล้วสองหน่อแบบนี้จะต้องจับคนช้าหนึ่งนายเอาละชแวบ ครูเห็นนะตะกี้มีคนเข้ามาไม่ทันหนึ่งคนรับมาซะดีๆจะได้ลงโทษอย่างหนัก
หนูเข้าก่อนค่ะหนูค่ะหนูค่ะหนูเข้าก่อน
หน่อยนางนี่
หน่อย มองไรมีปัญหาอะไรอะ
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยแบบนี้ต้องเจอกันหน่อยหยุมหัวหยุมหัว
มาได้คิดว่ากลัวหรือไงอะหยุมคืนนี่แน่เฮ้ย
หยุดพอได้แล้วทั้งสองคน เธอสองคนทำการทะเลาะตบตีหยุมหัวกันต่อหน้าครูยังไม่มีความเกรงใจ อีกทั้งยังนิยมทำผิดกฎอันดีงามของโรงเรียนอีกหลายครั้งหลายครา ครั้งนี้นะอนุโลมให้ไม่ได้แล้วต้องทำการเรียกผู้ปกครองมาพบ understand เข้าใจไหม
ค่ะ
ก็ด้วยเหตุนี้แหละไม่น่าเลยฉันตอนนี้ความลำบากก็เลยมาเยือนก็เพราะว่าฉันไม่มีพ่อแม่กับเขานะสิมีแต่คุณย่าซึ่งก็อยู่ต่างจังหวัดทีนี้ถ้าโทรตามย่าให้มาหาครูที่นี่ต้องโดนญาติพี่น้องด่าข้อหาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายแน่เลยเฮ้ยสวยชิบเป๋ง <laughs> นี่นะก็เป็นเพราะยายไอรินแท้ๆเลยอะ
ถึงแล้วหนูเท่าเดิม15 บาทลุงไม่ชาร์จเพิ่มตามภาวะเศรษฐกิจหรอกนะ
ค่ะค่ะลุง โอ้ยนึกออกแล้ว <laughs> กราบสวัสดีคุณผู้ปกครองวันนี้ก็ต้องมีเรื่องรบกวนหน่อยนะคะ
สวัสดีครับครูหัวสิงโต
Rock and Roll ค่ะยุค80อันนี้ก็คุณพ่อสินะคะ
ครับพ่อกับพ่อสิ
และส่วนทางนี้ก็สวัสดีค่ะ เอ๊ะ นั่นคุณคือ
อ้อครับ ผมเป็นผู้ปกครองของไอรินเองครับ
ไม่ได้นะคะ เอาพี่ชายมาไม่ได้กลับไปเอาพ่อหรือแม่มาเลย เฮ้อ ก็นี่แหละค่ะพ่อหนู
ใช่ครับ ผมเป็นพ่อของไอริน
หา
เอ
ว่าไง้นะเป็นไปได้เหรอเนี่ย
ยเนี่ยนะพ่อกับลูกเหรอ มองยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกดูแลผู้ชายที่มากับยายไอรินเนี่ยอายุไม่น่าจะแก่กว่ากันเกิน 3-4 ปีเลยเผลอๆแล้วก็รุ่นเดียวกันซะด้วยซ้ำไปเพราะงั้นจะบอกว่าเป็นแฟนกันก็คงน่าจะเชื่ออยู่หรอกแต่เนี่ยบอกว่าเป็นพ่อลูกกันเนี่ยนะ
วิตายจริงนั่นใครอ่ะหล่อจังเลยมากับยายไอรินน่ะพี่ชายป่ะ
หรือว่าแฟน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยพ่อของไอรินฉันไปแอบได้ยินมาล่ะ
จริงเหรอ
บ้าไปแล้ว
วันนั้นตอนขากลับพวกสาวๆในโรงเรียนมาดูพ่อของไอรินกันใหญ่และแน่นอนไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเป็นพ่อลูกกันโดยเฉพาะตัวฉันเอง ในที่สุดวันนี้ก็ผ่านไปจนได้ครูคงไม่ได้สงสัยผู้ปกครองตัวปลอมของฉันหรอกนะเพราะว่าผู้ปกครองของยายไอรินน่ะน่าสงสัยกว่าเยอะ ใช่สิยายนั่นน่ะก็คงไปจ้างใครมาเป็นผู้ปกครองเหมือนกับฉันแน่ๆเลยแต่ว่าดันจ้างมาแบบไม่มีความเนียนเลยสักติด เอาล่ะรีบนอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนเสร็จต้องไปทำงานพิเศษอีกเอ้ย เนื่องด้วยฉันต้องมาอยู่คนเดียวทางย่ากับญาติญาติก็ไม่ค่อยมีกัตตัง ถึงจะอย่างนั้นแต่แกก็ออกค่าเทอมให้ฉันได้เรียนแต่ว่ามันก็ไม่พอใช้ในชีวิตประจำวันหรอกนะเพราะงั้นฉันถึงต้องมาทำงานพิเศษไปด้วยอย่างเช่นวันนี้ก็ต้องไปเหนื่อยอีกแล้ว เอ๊ะนั่น วอเอ๊ะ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 ยายไอรินกับผู้ชายปริศนาคนนั้นมารับกันถึงโรงเรียนแบบนี้ได้โอกาสละ ลุงคะตามมอเตอร์ไซค์คันนั้นไปค่ะตามห่างๆนะคะอย่าให้รู้ตัว
ได้ขอให้บอก
มอเตอร์ไซค์คันนั้นมาจอดที่บ้านเล็กๆหลังหนึ่งและที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือ
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ
เออ งั้นไปก่อนนะ ต้องรีบไปเข้างานอีกวันนี้เริ่มวันแรกซะด้วยสิ
พยายามเข้านะคะ
ขอบใจนะ ไปละ
เฉยคุณพ่อยังจะเรียกว่าคุณพ่ออยู่อีกอย่างนั้นน่ะเหรอยายนี่นี่ประหลาดแท้เลย
เวรกรรมแล้วฉันจะมาแอบดูด้วยทำไมล่ะเนี่ย
โคตรจะแปลกแต่ก็นะมันไม่ใช่เรื่องของฉันนี่นะสองคนนั่นจะเป็นอะไรกันมันก็ไม่ได้หนักหัวส่วนไหนของฉันนี่ไอเรามันก็แค่อยากรู้อยากเห็นเข้างานดีฝ่า
เน่มาสายอีกแล้วนะจ๊ะเอเพรลเดี๋ยวปัญหักค่าแรงให้เฮี้ยนแหละ
เดี๋ยวคราวหน้าจะมาให้เร็วกว่านี้ค่ะแต่แหมลูกค้ายังไม่เข้าร้านเลยสักคนจะใจร้ายหักค่าแรงหนูเลยเหรอ
ก็วันนี้ฉันจะให้เธอช่วย train พนักงานใหม่นะสิเนี่ยเขามารอแล้วเนี่ย
อ๋อได้ค่ะไหนล่ะคะ
เย้
ฝากตัวด้วยนะครับรุ่นพี่
อันนี้มาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
อะไรยังไงรู้จักกันหรือว่าอะไรยังไงทำหน้าอย่างกับเห็นผี
คือว่าเขาเป็นพ่อเอ้ยไม่รู้จักดีกว่าค่ะ
อุ้ยประหลาดจริงเอ้าเริ่มทำการ train ได้เดี๋ยวใกล้เวลาลูกค้าจะเข้าแล้ว
ค่ะ
แหมบังเอิญจังเลยนะครับเมื่อวานเราก็ได้เจอกันที่โรงเรียนจำกันได้ไหมครับรุ่นพี่
ได้ค่ะแต่อย่าเรียกรุ่นพี่ได้ไหมคะ
ไม่ดีหรอกครับก็คุณเข้ามาทำงานก่อนผมเรียกว่ารุ่นพี่ก็เหมาะสมแล้วล่ะครับ
แล้วนี่คุณพี่ คุณน้าเรียกยังไงดีล่ะมาทำงานที่นี่เป็นพาร์ทไทม์เหมือนกันเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับอยากจะได้เงินเพิ่มนะจริงๆแล้วผมทำหลายที่เลยนะแต่พอดีเห็นร้านนี้อยู่ใกล้บ้านแล้วก็มีเวลาตรงกันพอดีก็เลยมาทำเพิ่มนะครับรุ่นพี่
เฮ้ยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นนะเหมือนฟ้าแกล้งฉันเลยได้มาทำงานที่เดียวกันอีกเนี่ย
อ้าวรุ่นพี่เดินกลับเหรอครับขึ้นมาสิครับเดี๋ยวผมไปส่ง
อุ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะเดินไปไม่กี่กิโลเองอะ
ขึ้นมาเถอะครับนี่มันก็จะมืดแล้วนะเดี๋ยวผมไปส่งเองไปทางเดียวกันอยู่แล้วนี่เร็วเข้า
เออ
อ้าวทำไมไปนั่งซะห่างขนาดนั้นล่ะครับเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกนะ
ไม่เป็นไรค่ะถนัดนั่งแบบนี้นะคะแบบว่าเป็นท่าเฉพาะตัวนะคะ
<laughs> ตามใจนะตามใจ
บ้าเอ้ยทำไมฉันต้องมาเขินด้วยล่ะเนี่ย
อ้าวอยู่อพาร์ตเมนต์นี่เองเหรอนี่ผมเคยมาส่งแกร็บไลน์แพนด้าแมนที่ตึกนี้บ่อยๆด้วยนะ
เหรอคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไหว้หรอกนะครับอายุเราต่างกันแค่ไม่กี่ปีเองอะ
และจังหวะนั้นเองเป็นตอนที่ฉันกลั้นความสงสัยเอาไว้ไม่อยู่ก็เลยหลุดปากถามออกไปตรงๆแล้วคุณเป็นพ่อของไอรีนจริงๆเหรอคะ
เอ๊ะก็จริงนะสิครับ
แล้วตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่เหรอคะ
เอ๊ะจริงสินะตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้จำอายุด้วยละสิน่าจะ23แล้วละมั้ง
23เฮือก แปลว่าตอนที่ไอรีนคลอดออกมาตอนนั้นคุณก็อายุ
อืมเออจริงด้วยสินะถ้าจะให้มาคิดดูจริงๆตอนที่ไอรินเกิดผมก็น่าจะประมาณ5 ขวบได้
มีลูกตอน5 ขวบคนหรือแมวกันแน่คะเนี่ย ลองนึกภาพตอนที่หมอนี่อายุ5 ขวบ
แม่ฮะแม่ฮะผมมีเมียแล้วนะฮะนี่คนนี้
โห
อ่า ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตอนนี้ภรรยาของผมท้องแล้วด้วยเรากำลังจะให้กำเนิดทายาทตัวน้อยที่แสนน่ารักให้กับโลกใบนี้แล้วผมก็จะเป็นพ่อคนแล้วนะฮะ นั่นรถไอติมมาอีกคันแล้วจอดก่อนจอดก่อนแม่แม่ขอตังค์ซื้อไอติม5 บาทไอติมจอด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  รอด้วยรถไอติม
มีลูกตอนอายุ5 ขวบ
เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงติดตามตอน2นะคะ ขอบคุณรูปแฟนอาร์ตจากน้องตุ๊กตาด้วยจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า